อีกหนึ่งความสำหรับของนักร้องลูกทุ่ง ปายฉัตรนภาหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามป๊ายปายโอริโอ ที่ล่าสุดสามารถทำความฝันได้อีกหนึ่งอย่าง ที่ตั้งใจจะมีรถหรูก่อนอายุ สามสิบ ปี ก่อนหน้านี้ป๊ายปายก็ได้ขึ้นแท่นเป็น ซี อี โอ เพราะได้ควักเงินลงทุนเปิดบริษัทเป็นของตัวเองที่ชื่อว่า ซี เอ็น พี Entertainment ซึ่งถ้าใครเข้าไปส่องในเพจจะเห็นว่าป๊ายปายได้ปล่อยสินค้าออกมามีทั้ง คอมบูชา ฮันนี่ที วิเนก้าหรือน้ำชาญสวินิก้าน้ำผึ้งรวมทั้งยังมีคอลเลกชันเสื้อออกมาด้วย โดยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมรถคันใหม่ป้ายแดง พร้อมโพสต์แคปชั่นว่าน้อง ยักษ์พารวย รถคันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่อยากจะทำให้สำเร็จก่อนอายุ สามสิบ ปีไม่รู้ว่าอนาคตจะยังอยากขับรถเท่ไปลุยที่ไหนอีกแบบนี้ไหม แต่ตอนนี้ชอบและอยากสานฝันให้เป็นจริง คงจะเป็นหนี้ก้อนแรกที่ราคาสูงขนาดนี้ถือว่าเป็นของขวัญซีโอป้ายแดง ขอบคุณครอบครัวที่สนับสนุนเดินทางด้วยกันทุกความฝัน ขอบคุณพี่สิงห์นุกธนดลและทีมงานอามิโก้ พี่เบสที่ประกอบฝันและสานฝันช่วยกันเสมอมา ที่สำคัญที่ชีวิตป๊ายปายจะลืมไม่ได้เลย แฟนคลับที่คอย support เสมอมา คอยเคียงข้างทุกความฝันทุกโอกาสจงเดินทางตามความฝัน และสนุกกับมันนะเจ้าปาย